ตำนานลิฟต์แดงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายหลังเหตุการณ์ตุลาเมื่อปีพุทธศักราช 2519 จุดกำเนิดของเรื่องเกิดมาจากการปราบปรามการชุมนุมประท้วงของนักศึกษา โดยได้มีการระดมยิงเข้าไปในมหาวิทยาลัย ทำให้ผู้ที่ชุมนุมประท้วงอยู่ต่างพากันวิ่งหลบหนีไปตามส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัย ซึ่งได้มีผู้ประท้วงส่วนหนึ่งวิ่งหนีเข้าไปหลบในลิฟต์ของอาคารคณะศิลปศาสตร์ แล้วถูกยิงตายภายในลิฟต์ตัวนั้นทั้งหมดโดยเลือดของผู้เสียชีวิตได้กระจัดกระจายฉาบไปทั่ว จนลิฟต์ตัวนั้นได้รับฉายาว่าลิฟต์แดง และวิญญาณของนักศึกษาเหล่านั้นก็วนเวียนอยู่ภายในตัวลิฟต์กระทั่งถึงปัจจุบันภายหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไป ก็ได้มีเรื่องเล่าถึงนักศึกษาที่ใช้ลิฟต์ตัวนี้ในเวลาค่ำคืน ก็มักจะพบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นลิฟต์หยุดในชั้นที่ไม่มีคนได้พบกับผู้ร่วมโดยสารที่ร่างเปลี่ยนเป็นโชกไปด้วยเลือดภายในพริบตาหรือเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกเมื่อถึงชั้นเป้าหมาย ก็จะพบกับภาพเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเหตุตุลาวิปโยคนั้น